สวัสดีค่ะ วันนี้มาดามจินนะคะ พากินพาทำค่ะ จะพามาดูผีเสื้อนะคะ ผีเสื้อแสนสวยนะคะ เจ้าหนอนผีเสื้อค่ะ วันนี้นะคะเข้าสวนไปเจอผีเสื้อค่ะ ก็เลยถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ สวยงามมากค่ะ ผีเสื้อ หลายสีมากเลยนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ มันเป็นธรรมชาติที่งดงามมากเลยค่ะ ธรรมชาตินะคะที่สร้างขึ้นมาให้มนุษย์เรา ได้เห็นได้พบได้เจอนะคะ ดูค่ะ ออกจากหนอนค่ะ อยู่ข้างๆค่ะ เห็นไหมข้างล่างข้างๆสงสัยออกมาเมื่อเช้านี้ค่ะนี่ ปีกเขาสวยงามมากเลยนะคะ เวลาเขาจะ กระพือปีกนะคะ กางปีกออกมานะคะ สวยงามมากเลยค่ะ มีอยู่ตัวเดียวนะคะ น่าจะมีเป็นคู่นะคะ จะได้สวยๆ เจออยู่ตัวเดียวค่ะ เขาก็ยอมให้ถ่ายง่ายๆนะคะ เขาก็ไม่ยอมบินไปไหนเลย
เกาะอยู่ต้น
อยู่ต้นมะยมค่ะ
มะนาวนะคะ ต้นมะนาวค่ะ
อยู่จับอยู่ใบต้นมะยมนะคะ
เขาชอบมาเกาะอยู่ต้นมะนาวนะคะ
อยู่หลังบ้าน
น้องผีเสื้อค่ะ มาเล่นกับน้องผีเสื้อ
ดูค่ะเพื่อน
สวยไหม
ๆ สวยงามมากๆเลยค่ะ
ผีเสื้อแสนสวยค่ะ
ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ
เป็น
ดูค่ะเพื่อนๆสวยงามมากเลยค่ะ
ไม่ยอมไปเลยค่ะ
ผีเสื้อ เจ้าหนอนผีเสื้อ ไม่ยอมไปไหนเลยค่ะ ยอมให้ถ่ายซะดีๆ ยอมให้ถ่าย โชว์ความงดงามของเขาค่ะ เขาก็อยู่นิ่งๆนะคะ ไม่ยอมไปไหนเลยค่ะ เอามือจับ เขาก็ไม่ยอมไปเลยค่ะ ดูค่ะเพื่อนๆ เขากางปีกสวยงามมากเลยค่ะ แสงแดดอ่อนๆนะคะ ดูนางกางปีกค่ะสวยงามมากเลยค่ะ นิ่งเลยค่ะ ไม่ยอมไปไหนเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ค่ะ กดกระดิ่งให้ด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะเพื่อนๆชมผีเสื้อไปเลยค่ะไม่ยอมไปไหนเลยค่ะ อยู่นิ่งๆให้ถ่าย เป็นธรรมชาติที่สวยงามมากเลยนะคะ ผีเสื้อ โอ้เจ้าหนอนผีเสื้อ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ